บักตาบ
ถือร่างกาย
บักตาบ บักตาบเอาหน่วยหนึ่ง เออ มึงเอาหน่วยหนึ่ง แบ่งไว้ให้อีกุยนำ เออ อีกุย เออ เห็นบ่ มึงได้สแต็กแล้ว เห็นบ่เนี่ย
หอมหวนกระเดา
เออ
แต่กินกัน
แน่น แบ่งกัน แบ่งกัน เออ มึงอย่าสแต็กผู้เดียว บักตาบ เห็นบ่ แบ่งอีกุยนำ <laughs>
ตัวทั้งฟ้า
มีฮอดคาราโอเกะร้องเนี่ยทุกคน เออ เออ กุย มึงอิ่มบ่กุย ฮะ มึงอิ่มบ่อีกุย บ่อิ่มบ่ โอ้ บ่อิ่ม ไปเบิ่งบักตาบ บักตาบมันนั่งพับเพียบเลยเด้ เออ บักตาบ ตาบมึงอิ่มบ่ ไหน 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 ขอมือหน่อย เอายกขาหน้าหน่อย ยกขาหน้า ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ไปเรือไว้แก่
ตาบงง บ่ฮู้จักมือ ขอบาทาหน่อย <laughs> ตาบมึงก็สงบเสงี่ยมคักเนาะ บักควายเอ้ย บักไฟ <laughs> พุ้นน่ะ อีกุยเป็นหาดมหยังพุ้นน่ะ ตาบ มึงคือเฮ็ดอันนั้น หลับตาปิ๊บๆ แท้ตาบ เออ เออ ตาบ โอเค ตาบ โอเค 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 กุย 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 นี่ กิน เออ กุย กุย ลุกขึ้นมา กุย กุย ลุกขึ้นมา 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 กุย กุย ขอมือ ขอขาหน้า กุย
อยู่ฟากภูฟ้า เอามาปนให้อ้ายได้กินนำกัน โอนไป
อันนี้อีกุยเด้อนี่ นี่อีกุย
มาซอยปีนี้
อันนี้บักตาบ
ผู้นี้มีปี ปี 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 เจ็บหลาย ผู้นี้มีปี ปี ปี ปี
บักตาบมันนั่นน่ะ สแต็กอิ่มคักแล้ว มันสแต็กอิ่มคักแล้ว
ตายย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้มีปี ปี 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 ปีเจ็บหลาย
เออ
ผู้นี้มีปี ปี ปี
บักภาคนี่บ่ เออ สมควรมรณะแล้วนี่ บักห่านี่ สมควร
ตายย้อนว่าผู้นี้ปี
แต่ว่าอันหมาตัวนี้บ่สมควรมรณะเด้อ บักตาบสมควรมรณะ
แต่ว่าชื่อเล่นหมู่เอิ้นว่าขี้ปี
บักตาบ
ในโตดำขี้มี
บักตาบ บัก
และก็ยินดีและภูมิใจ
ไฟ
ปี
พู้นน่ะ
อายที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี้
เด็กน้อยรู้จักอันอุบอ่อนอารีกับเด็ก กับอันสัตว์เด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่
ปี
น่ะ เห็นบ่พู้นน่ะเพิ่นเต้น เออเพิ่นโยกใส่เออ เออ จับ พู้นน่ะ เออ เห็นบ่เขาลูบหัวได้เด้พู้นน่ะ เออๆๆ
คู่ฟ้าคู่ฟ้าเอามาปนให้อาย
อืม
กินนำกัน
น่ะ เห็นบ่เขาลูบหัวได้เด้พู้นน่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีน
ปีแน่
ผู้นี้อีปีอีปีอีปี
อิหยัง อิหยังอีกุย
ผู้นี้อีปีอีปีอีปี
มึงหิวโหยบ่อีกุย
ปีเกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายที่ขาดใจตายย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้อีปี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 เจ็บหลายผู้นี้อีปีอี
ตาบนั่งลง เออ บักตาบ
เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่
เออ บักตาบนั่งลงแล้ว <laughs> อีกุยมึงนั่ง นั่งลง นั่งลง เห็นบ่ เอีกุยบ่มีมารยาทคักเด้อีภาคนี่เนาะ อืม อืม บ่มีมารยาทคัก โพดโพ มันฟังเพลงเซยตุ๋ยอยู่อีภาคนี่ <laughs> โอ้มันนั่งแล้วมันเมื่อย <laughs>
สวยขยี้ใจสาวแม่
ว้า มีสวยขยี้ใจ ติดลิขสิทธิ์แท้ <laughs> พู้นน่ะ บักตาบมันนั่งฟังเพลงเด้เออ อืม
ดวงใจ
<laughs>